นี่มาตกปลาช่อนนานะครับวันนี้ กบยาง ไม่ได้ตกมานานมากจะลองดูหมายแรก ยาวไปนู่นเลย ไปลุย จะได้อีกไหม อุ้ยโอ้โหเหมือนตัวใหญ่เลยอะ มันแม่นสักโป๊ะนึงดิ อุ้ย กับลูกปลาว่ะนังโป๊ะเลย เฮ้ยนานี้แม่งไม่ธรรมดาเว้ย อุ้ยลองดูอุ้ยกัดอีกแล้ว อันนี้ นี่นะ อุ้ยกัดอีกแล้ว นี่อุ้ยไซส์ใหญ่โอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ อุ้ยกัด โอ้โห มาอีกหนึ่งตัวนะโอ้ยังเนียนเข้าช่องนี้เลย โอ้โห เต็มข้อเต็มข้อ สวย มาอีกหนึ่งแต้มนะโอ้โหติดยาด้วย ติดยามาด้วยหรือเปล่า โอ้โหเต็มข้อครับโอ้โหเต็มข้อครับ สวย สวยมาก สวัสดีครับวันนี้มาตกปลาช่อนนานะครับวันนี้ ใช้กบยางนี่กบยาง ไม่ได้ตกมานานมากจะลองดูโอเคหมายก็ ประมาณนี้นะครับ หมายแรก ยาวไปนู่นเลย ยืนตกได้ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ จะได้ตัวไหมโอเคนะกบยางครับวันนี้ สีส้มเลย ไป ไปลุย จะได้อีกไหม คันเป็นคันเซนคอยนะครับ อีลิทลากเป็นซิเลียน โอเค ลุย อุ้ยโอ้โหเหมือนตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ยหลุด กระโดด ซัดโหดว่ะ อุ้ยตื่นเต้นหายเลย ไม่ตกหลายปี แบบโอ้โห กัดไม่โดนนี่ว่ะแม่ง อุ้ยตกใจหมดเลย แม่ง ไม่ กัดไม่โดนแม่งหรอก โอ้โหตื่นตกใจเลยตื่นเต้น กัดไม่ติดกัดไม่โดน ผมไม่กัดแล้วแหละแม่งโดดหนีไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ ใจตุ๊บๆเลย แม่ โอ้โหตื่นเต้นนานๆจะตกผิวน้ำกบยาง โอ้โห กัดแรงอยู่เมื่อกี้แต่เหมือนจะตัวไม่โตเลยนะตอนกระโดดหนีนะ แต่กัดเต็มข้ออยู่ แต่กัดไม่แม่นว่าว กัดว่าว ไป มีอีกไหม เฮ้ย เอ๊ะ นั่นแหละ เอาขอบมาไหม สวยเอา ตีกบยางในรอบหลายปี ยังเร้าใจเหมือนเดิมผิวน้ำ เหยื่อนี่ซื้อมาตัวเดียวด้วยนะ ถ้าขาดนี่ก็จบเลยนะ ซื้อมาแค่ตัวเดียวเลย ได้มาแล้วตัวหนึ่งไม่ได้ถ่าย ถ้านาน้อยๆอย่าไปตกกันต่อโอเคเห็นไปด่วนครับ ไป โอเคเรามาถึงอีกหมายนึง หมายนี้ก็นาน้ำท่วมแต่น้ำเน่าว่ะ น้ำเน่านะเหม็นว่ะ น่าจะไม่มีตัวอาจจะมีก็ได้ โอ้โหนี่น้ำเน่าเลยเนี่ย มีชาติหลงเหลือก็ได้ ก็ต่อทำไม้ เหม็น น้ำนี่เหม็นเลยนะ ไม่แน่จะมีลองดู นี่จอดรถแล้วก็ต้อง จอดรถยากเหลือเกิน ไม่มีหลายทางโหน้ำนี่ดำเลยว่ะ เหม็นแล้วน้ำเน่ารอสักแป๊บหนึ่งให้ฝนลงน่าจะดี ช่อนนั้นก็น่าจะอยู่แหละแต่ว่า ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ โอ้ย เน่าก็เน่าถ้ามีสักโป๊ะหนึ่งแจ๋วเลย มันติดมาโอ้ย น้ำยานี่ไม่เหม็นตายหาวะ มีลูกข้อใครตีบ้างไหมเนี่ย อุ้ยเฮ้ยมีตัวเว้ยเฮ้ย กัดลูกปลาว่ะ โดนแน่มึง มีกัดลูกปลาให้เห็นแล้วครับ สั้นป๊อกป๊อก ไม่รู้จะกัดเบ็ดหรือเปล่า กัดอยู่มุมนี้เลยเมื่อกี้ กัดอยู่ร่องนี้เลย โหน้ำแม่งเหม็นจริง น้ำแบบเหม็นเลยอ่ะ ตัวนี้ต้องปรับหน่อยมั้ย ลมแรงมีเปิดลมด้วย น้ำเหม็นโอ้ น้ำเหม็นชิบหาย อันนี้กัดลูกปลาอยู่นะ แล้วมีลุ้นไหม มีกัดลูก ไป เดินไปหน่อย ทุ่งนาแสนกว้างใหญ่ มีปลาช่อนหรือเปล่า จะมีปลาช่อนมากัดเบ็ดเราหรือเปล่า นาขนาดนาแบบนี้ ไม่ต้องหวังไซส์ใหญ่เลย ไซส์ป๊อกๆเต็มที่เท่าด้ามพันเบ็ดอะ ไปสุ่มดูสักสองที สุ่ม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  เฮ้ย โหนึกว่ากัดตกใจเหมือนกัน ติดหญ้าแม่ อุ้ย ตัวที่เดียว แต่แรงน้ำน้อยมันก็กัดไม่ทันนะ มันแม่นสักโป๊ะนึงดิ อุ้ย กัดลูกปลาว่ะน้องโป๊ะเลย เฮ้ยนานี้แม่งไม่ธรรมดาเว้ย หายเลยเว้ย ปลานานี้กัดแล้วหายว่ะ อุ้ย กัดอีกแล้วเฮ้ยตัวเล็ก <laughs> จิ๋วเลย เอาสักด้ามพันเบ็ดก็ได้แหม มันเล็กไปนิดนึง ปลาน่าจะไล่ได้ง่ายๆนี่มันไล่แล้วมันเจอคันขวาง ไล่สะดุดมัน อุ้ยนี่ไงอุ้ย <laughs> ตัวเล็กเลยกัดแล้วคายกระโดดเลย ดีว่ะ นี่อยู่แถวบ้านนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวว่าตกแป๊บนึงเข้า อ๋อ ตะกี้ที่เขาตกนาใครว่านาป่าปะ <laughs> ไม่มีปลา นาป่าอยู่ข้างใน ไม่มีปลาตัวเลยโคตรสวยเลยเมื่อกี้ อยู่ที่ไหนวะ อุ้ย อุ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้โหกัดโอ้โหโทรศัพท์อยู่ โอ้ยกัดโคตรโหดอ่ะ โอเค โอ้โหกัด ที่เผลอ โอ้ยขึ้นอยู่นู่นกัดโหดมาก ตอนไม่โทรไม่กัด เนี่ยนะ ถ้ากัดไม่ติดด้วยนะ โอ้ยกัดแรงอยู่ กัดตอนเผลอแม่ ตอนคุยโทรศัพท์ ขออีกทีสิ กัดแม่งโคตรอุ้ย นี่นะโอ้ย กินยาก ตัวเล็กกัดละคายแล้วก็ เพื่ออะไรวะ เฮ้ยนานนี้แม่งไม่ธรรมดาไป โอ้ไม่ตกนานๆตกทีแม่งโคตรอ่อนเลยวะ เห็นตามมาปะวะ เดี๋ยวตามมาเลยสอนหน่อยดิ มันต้องถ้าตีแนวนอนกับ ล่องน้ำเนี่ยจะดีกว่า ปลามันไล่ได้ อันนี้มันติดกลางติดกลางติดคันตลอด มันเลยกัดไม่ค่อยแม่น เดี๋ยวอาจจะได้ก็ได้ลองดูเฮ้ยกัดอีกแล้ว อันนี้ นี่แหละได้แล้วโอ้โหเต็มข้อ ช่อนนาแน่ สายนี้แหละโอเค เราปลดกันก่อน โอเค ลุยกันต่อ หาใหญ่กว่านี้ไม่ต้องหามเลยยากหน่อย เต็มที่นะครึ่งโล ครึ่งโลก็ยาก แต่ถ้ามีก็ดีนะ ให้พูดมากอย่างวะ <laughs> อุ้ยไก่เดียว อุ้ยไก่เดียว นี่อุ้ยไซส์ใหญ่โอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่โอ้ เต็มข้อเลยดูดิ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ โอ้ยพูดอยู่ใหญ่หายากอันนี้ก็ไซส์สวยอยู่ ดูดิ นี่ เต็มข้อเลยดู แจ่มๆโอเค เฮ้ยปลากัดเลย เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนดีกว่าเปลี่ยนแบต กล้องด้วย ไว้อันนี้สักทีสองที มีนาตรงนู้นอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราเดินฝั่งนู้นแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะ อุ้ยกัด โอ้โห มาอีกหนึ่งตัวนะ โอ้โหนี่ เอ้ยติดอะไรวะ มาอีกหนึ่งตัวนะช่อนป๊อกเต็มคำนี่สองตัว ไป มาเก็บมันครับเล็กใหญ่ เดี๋ยวลุยกันอีกแป๊บหนึ่งแม่งกัดอยู่นานี้ พี่ได้ไปสามแล้วเปลี่ยนแบตกล้องมาละ ลุยต่อ แต่ถ้าตีแนวนอนๆอย่างเงี้ย น่าจะ กัดไล่กัดง่ายกว่า ลมก่อน พัด โหติดหญ้าด้วย ติดหญ้ามาด้วยหรือเปล่า โอ้โหเต็มข้อครับโอ้โหเต็มข้อครับ สวย สวยเลย นี่ โอ้โหยังงาม โอเค สวยมาก ต่อกันครับ โอ้ยไอ้ท่านหล่นวันนี้ก็ มาถ่ายให้ดูประมาณนี้แล้วนะ มีไซส์ใหญ่อยู่2ตัวโอเค สุ่มเข้าไป ให้ลูกปลาเต็มนาอย่างนี้มันน่าจะโดนนะ โหยังเนียนเข้าช่องนี้เลย โอ้โห โอ้โห เต็มข้อ เต็มข้อ สวย มาอีกหนึ่งแต้มนะ ถ่ายรูปสักหน่อยดิ โอเคครับ วันนี้เราก็ผลประกอบการประมาณนี้นะฮะ มีตัวใหญ่อยู่2ตัว ตัวเล็กอยู่ 2-3 ตัว สวยมาก โอเคครับ วันนี้ จบทริปกันเท่านี้นะครับ พอได้อยู่วันนี้ มาพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ